สวัสดีจ้า มื้อนี้อยู่กับช่องสาวอักษรพาเลาะคือเก่าจ้า มื้อนี้พามากินข้าวปุ้น เส้นยาวๆ พุ้นน่ะ <laughs> น้ำยาป่า น้ำยาลาวคือเก่าเนาะ ผักข้างเคียงเฮา ฟักทองหรือว่าบักอือน้อย พริกหวานคือเก่า ขาดบ่ได้ หันมีข้าวปุ้นกินข้าวปุ้น พุ้นผักใบม่อนงามบ่ มา เว้าแล้วบ่มีหม่องวาง แหย่ๆ กันไว้นี่แหล้วเนาะ เห็นบ่ จ้ะ มา มาแซ่บๆ นำกันเลย พุ้นน่ะ ป๊าด เส้นแหม แซ่บคัก ขออนุญาตก่อน พุ้นน่ะ เอ้ย ฟักทองอ่อน ฟักทองน้อย แซ่บคักโพดพุ้นแล้ว ใส่ข้าวปุ้นก่อน ครับ หวานดี ใส่มือคือเก่า จั่งแซ่บ มันจ้วนหลายงามหลาย ใบสะระแหน่ หรือว่าผักใบม่อนนั่นล่ะ บ้านเฮาเอิ้นเนาะ เส้นกะโพดเนี่ย เบิ่งแหน่ อื้อ หวานจ้ะ บักอื้อหน่อย แซ่บ รสชาติของเพิ่น หมากฟักทอง บักอื้อน้อยเฮานี่ สิเป็นคือบักขาม สิเป็นคือหมากแตง สิเป็นคือแตงกวาได้จ้ะ หมวยใส่กัน พุ่นน่ะ กินยามใดก็แซ่บ มันก็ได้ ฟังก่อน สะระแหน่ ผักใบมนเนาะ ห่าลางหม่องเพิ่นก็เอิ้นสะระแหน่ แต่ว่าบ้านสาวอักษรพาเลาะเอิ้นใบมนเนาะ ม้วนซะบัดนี้ เอ้ย ม้วนใส่กันบัดนี้ เออ ต่อ กินยามใดก็แซ่บ ซดน้ำก่อน ของมัก กินซุมื้อก็ได้เด้นี่จ้ะ หวาน กรอบ แซ่บ บ่ต้องลวก กินดิบ น้ำนัว นัวแฮง อิ่มแล้วจ้าบัดนี้ คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวอักษรพาเลาะด้วยจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ แต่ว่าคลิปนี้สาวอักษรพาเลาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า